ห้าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งให้ เอาละเอาบทตลอด เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะหมดจ้ะ
แจกให้ แจก
หมดเกลี้ยงแล้วนี้เพราะวันนี้มันมีเอาไปแช่ตรงนู้นด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสั่งให้ว่าใครให้เอามาด่วนจะใช้เลยนะ
นี่กองอำนวยการเนาะแจกตุ๊กตาแก่ผู้โชคดีต้อง
จ้า ใช่
แปดสิบหกค่ะ
ทำยังไงถึงจะถึงจะได้พี่
ก็ไปซื้อของเนี่ยร้อยบาทก็จะให้คูปองมาใบหนึ่ง
ซื้อของได้ร้อยบาทได้คูปองใบหนึ่ง
เออแล้วก็เขียนชื่อเบอร์โทรแล้วมาหยอดตู้
เขียนชื่อเบอร์โทรเลยโอ้โหเพียบเลย มาหยอดตู้
นี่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 ตัวอย่างตัวอย่าง
นี่ตัวอย่างเออนี่ตัวอย่างครับผม
เนี่ยตัวอย่างเนี่ยคุณพี่เขา เอาพี่ไปหยอดเองนะเอาต้องไปความขลังเดี๋ยวไม่ได้อยู่ที่ผม
อ๋อต้องเพื่อความ ความโปร่งใสใช่ไหมอ๋อความขลังอ๋อ
เออความขลังก็อยู่ที่พี่เนี่ย เออความขลังนี่
อ๋อพี่พี่ดูตัวอย่างหน่อยอย่าเอออย่าตัวอย่าตัวนะ
นี่อ่าดูดิ ตัวอย่าง
ขอดูตัวเอ้ย
ไม่พี่พี่เอาไว้มุมไหนเดี๋ยวให้ให้ให้คนประธานจับ
ดูตัว
<laughs> เฮ้ยรู้สึกมันเริ่มลำเอียงเนี่ยเทียบอย่างนี้ลำเอียงล่ะ เริ่มลำเอียง
<laughs> ไปละไม่แซวพี่รุ่งละบ๊ายบายครับพี่
สนุกสนุก
ครับผมสวัสดีครับ
เราลงมาเยี่ยมเยียนอีกนะครับ
ได้ ได้ครับ
ได้เลย